ดูในข้อ 10 นะครับ ข้อ 10เป็นเรื่องของ เลขาคณิตวิเคราะห์นะครับ จะบอกว่าให้วงรีนะครับ วงรีเนี่ยมีโฟกัสอยู่ที่จุดยอดนะครับของไฮเพอร์โบลา เราก็มาดูไฮเพอร์โบลารูปนี้ก่อนนะครับ ไม่เขียนก็คือ 1 ตรงนี้ถูกไหมครับ เราก็เขียนกราฟไฮเพอร์โบลารูปนี้ขึ้นมาก่อนไฮเพอร์โบลาครับ ก็จะเป็นสูตรเลยครับ x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นั้นแปลว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0นะครับแล้ววัดออกไปข้างละ1วัดออกไปข้างละ1หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นปึ๊บเราก็จะสเก็ตขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็น กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับ กว้าง1 1หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะวาดรูปไฮเพอร์โบลาตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือจุดยอดถูกไหมครับ มาทางนี้ เพราะฉะนั้นรูปไฮเพอร์โบลาก็คืออยู่ที่แกน x เป็นบวก มันก็จะไปทางนี้ นะครับ แกน x เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น a ตรงนี้ก็จะเป็น b ค่านี้จะยาวสุดคือ c เพราะฉะนั้น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองนั้นโฟกัสก็จะเป็นอะไรครับ เป็น1บวก1นะครับ c ก็เป็น square root 2นะครับ square root 2ก็อยู่แถวนี้นะครับ root 2 0แต่โจทย์บอกว่านะครับโจทย์บอกว่า วงรีนะครับมีโฟกัสอยู่ที่จุดยอด ของไฮเพอร์โบลานะครับ เพราะฉะนั้น โฟกัสนะครับของวงรี โฟกัสของวงรีอยู่ที่จุดยอดของพาราโบลาก็คือตรงนี้ นี่คือโฟกัสนะครับกลายเป็นโฟกัสวงรีเพราะฉะนั้นวงรีจะเป็นยังไงครับ วงรีก็จะเป็นลักษณะรีแบบนี้ นะรีครอบไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในวงรีเนี่ยนะครับ ก็จะสลับกันนะครับ วงรีที่เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ค่า c นะครับ ตรงนี้เป็น b ตรงนี้จะเป็น a ตรงนี้จะเป็น a แทนละ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ a นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่า b เนี่ยคงค่าเท่าเดิมคือ1ถูกไหมครับ อันนี้คือ0 1 อันนี้0ลบ1อันนี้คือ1 0อันนี้ก็ลบ1 0คือมันไปข้างละ1หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น b ตรงนี้ก็คือ1อยู่แล้วนะครับ ส่วน c ก็คือ a ตัวนี้นั่นเองก็คือนะครับก็คือ1ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็คือ1เท่ากัน ตรงนี้ เพราะฉะนั้น a ตรงนี้คือนะครับ square root 1บวก1นั้น a ตรงนี้คือ root 2วงรีรีแกนไหนครับรีแกน x ก็คือนะครับ x กำลังสองส่วน b กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน a นะครับ บวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ 1นะครับ เพราะฉะนั้น b ก็คือ 1 อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ 1 ส่วน a กำลังสองก็คือตัวนี้กำลังสองก็คืออะไรครับก็คือ2เพราะเราก็จะได้สมการวงรีมา คือสมการรูปนี้ x กำลังสองนะครับ ส่วน 2 บวก y กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 1 นี้ก็ถามว่านะครับ จุดในข้อใดต่อไปนี้อยู่บนวงรีนะครับ วงรีเราก็แทนค่าเข้าไปเลยว่าไหนถูกนะครับ ถ้าสมมติแทนด้วย 1 เข้าไป ตรงนี้เป็น 1 หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย1หมดเลย แทน x ด้วย 1 เข้าไปนะครับ บวก y กำลังสองเท่ากับ 1 ย้ายข้างไปนะครับ ตรงนี้เป็น 1 ลบนะครับ y กำลังสองเท่ากับ 1 ลบด้วย1ส่วน2นะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2นั้น y เดียวก็คือ square root นะครับ บวกลบ1ส่วน root 2 1ส่วน root 2ก็คืออะไรครับ9 root 2คูณทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะเป็น root 2ส่วน2นะครับฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับ ถ้า x เป็น 1 y ก็จะเป็น ตรงนี้มันมีค่าทั้งบวกทั้งลบนะครับ นั้นค่าลบก็ใช้ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ลบ root 2ส่วน2นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ต้องรู้นะครับ การเขียนกราฟไฮเปอร์โบลานะครับ แล้วก็กราฟวงรีนะครับ ว่า มันจะสลับกันนะครับ ถ้าเป็นไฮเปอร์โบลาเนี่ย C ตรงนี้จะยาวสุดก็จะไปเป็นโฟกัส แต่ถ้าเป็น วงรีนะครับ โฟกัสก็จะอยู่ข้างในนะครับ A ก็จะยาวสุดก็จะเป็นจุดยอดก็จะไปอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะสลับกันแค่นั้นเองนะครับ